สบายสบายลูกอิสานสวัสดีครับครับ กับพ่อใหญ่เพชรรถไถซิ่งมื้อนี้นำทีมครับ 36แรงเพิ่น นี่ครับ มาประจันกับพรานหนุ่มเฮา พรานหนุ่ม 40 ครับผม ไถนาครับ ฝนบ่ทันตกครับ ไถยากอยู่ครับช่วงนี้ ฝนบ่ทันตก ไฟก็บ่ทันไหม้ท่ง เฟืองก็หลาย ไถก็เลยมาหุมาหะไปอยู่ครับช่วงนี้ ว่าสิร้อย เพิ่นว่าสิร้อยถิ่มกอกยาสูบใส่อยู่ <laughs> นี่ครับ พ่อใหญ่เพชรนำทีม พ่อใหญ่เพชรรถไถซิ่งครับ นายพรานเฮา ช่วงนี้ก็หาเงินก่อนครับพี่น้อง นี่ รถแรง รถแรง 36 ครับ นี่ครับ 36 36 ไถกับ นี่ครับ มันก็สิไถอีกอยู่ครับเทื่อหนึ่งครับ นี่ไถไว้ถ้าฝนก่อนครับช่วงนี้ เดี๋ยวฝนมาก็สิไถอีก ถ้าฝนก่อนเพิ่นว่า เนี่ย มาเบิ่งนี่ครับ พรานหนุ่ม ย่างบ่ออกห้อยแล้วเมื่อยหลาย ขาลอย ไถนา เอาผู้นวดอยู่บ่ เอาผู้นวดอยู่บ่พรานหนุ่ม <laughs> นอนดงเสียรถไถเหยียบให้ เหยียบแอวให้ นี่ครับ 40 นิ่มครับ พรานหนุ่มเฮา ไปนิ่มๆ 40 ปะทะกับ 36 เลยครับมื้อนี้ นี่ครับ 36 พ่อใหญ่เพชรเข้ามาแล้ว ไถสองคันเพิ่นครับ ไถกับเขาแน่อยู่ครับ เขาแน่บ่เขาแน่นะครับ เฟืองมันยังหลายอยู่ครับ ไฟบ่ได้ เพิ่นบ่ได้จุดไฟนะครับ มันไถกลบเฟืองเอาฝุ่นเอาหยังอยู่ ช่วงนี้นะครับ เฟืองก็อยากหลายอยู่ แต่ว่าก็ไถได้อยู่ครับ ถ้าฝนตกมาจักเทื่อนี่ก็สิแห้งสิแจ๋วกว่านี้ครับ ไถดี เตรียมงานรถไถซิ่งเฮาครับ นี่ครับพี่น้อง ผ่านพ้นสงกรานต์มาคนก็เริ่มสิหว่านข้าวสิไถนากันแล้วครับ เริ่มผ่านสงกรานต์มา นี่พรานหนุ่ม เดี๋ยวยืนถ่าเพิ่นอยู่นี่นะครับ เมื่อยย่าง ย่างนำบ่ทันครับ เพิ่นไถเร็วหลาย ครับผมเป็นพ่อใหญ่เพชรรถไถซิ่ง นำหลังมาครับผม สองคันไปเลยครับ คอยไถไปเรื่อยๆครับ ยังเข้า ไถแฮงบ่เข้าครับ ลักษณะนี้ เพิ่นก็เลยคอยตรวจไปมันเข้า เร็วบ่ได้ นี่ครับ พรานหนุ่มเฮา เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาล่าครับ ช่วงนี้เพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนครับนายพราน มื้อหน้าสิล่าใหม่ โอ้ เบิ่งลีลาการไถพ่อใหญ่เพชร ถอยหลังสวนเลย นี่ลีลาการไถเพิ่น เขาเพิ่นก็คุ้มเอา เขาจะเข้าแล้วครับ ให้จนได้นะครับ ไงคุบ ไงง่องเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ พ่อใหญ่เพชรรถไถซิ่ง ครับ นายพรานหนุ่ม หน้าไฮ่หน้านาครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เฮ็ดเวียกซะก่อนครับ จั่งหาอยู่หากิน ผสมผสานกันไปครับ ก็จั่งวิถีลูกชาวนาเฮานะครับ เป็นอิริยาบถควบคู่กันไปครับ เทิงเฮ็ดเวียก เทิงหาอยู่หากิน ไผมีหน้าที่หยังก็เฮ็ดไปครับพี่น้อง บ้านเฮามันแล้ง ไผถนัดแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นนะครับ ถนัดไถนาก็ไถนาครับ หาเงินหาทองไปครับ ต่างคนก็ต่างหาเอาตัวรอดนะครับพี่น้อง เพื่อดำรงชีวิต ตามวิถีลูกอีสานบ้านนอกคอกนาเฮานี่นะครับ อยู่ให้ได้ครับ นี่ครับ ไถสองคันก็คราวเดียวครับพี่น้อง ไฮ่บักใหญ่นี่ก็ ไฮ่นี่ประมาณไร่นี่ครับ สองคันก็คราวเดียว มันก็สมัยไถรถไถน้อยครับ ซุมื้อนี้มันเป็นรถไถสมคูโบต้าไปแล้วครับ 36 กับ 40 นะครับนี่ สมัยก่อนรถเดินตามครับ เอาจนเมื่อยแล้วครับ เรียกรถไถซิ่งครับ ครับพี่น้อง พาชมนายพรานออกไถนาครับ มื้อนี้ 36 กับ 40 ไงง่องเลยครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาออกล่าครับพี่น้อง เริ่มไถนากับฝนตกลัดนะครับพี่น้อง คือล่ะ คือล่ะ ฝนตกมื้อนี้ฝนตก เทวดาสิโตนบ่ไงหลาย ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้อง ครับ กำลังย่อยครับฝน สิ พ่อใหญ่เพชรกับพรานหนุ่มเฮากำลังยาวอยู่ ฝนกับตกพอตาดินไหลนะครับพี่น้อง ฝนเบิ้ลเบิ้ล ชอบเบิ้ลเหรอ ครับพี่น้อง ฝนตกหน่อยหนึ่งครับ พอมีแฮง ฝากไว้ในเด้อครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ